สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Khao_Thai Report ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาหลายวันนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งครับสำหรับนะครับกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุคนพิการนะครับ ตอนนี้มีข่าวดีในส่วนของบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ จากแหล่งข่าวนะครับที่ได้รับมานะครับ ตอนนี้คือได้แจ้งรายละเอียดไว้ว่านะครับ เช็คเลยนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ แจ้งแล้วนะครับ ในเดือนหน้ามีนาคม 2568 นะครับ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 ผ่านซูเปอร์แอปนะครับ หรือแอปทางรัฐเองนะครับ วางกรอบเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะครับ มีข้อมูลลำดับขั้นตอนนะครับ ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 2568 ตรวจสอบคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ เช็ครายชื่อคนมีบัตรคนจน 2568 รัฐจ่าย 1,545 บาท แล้วใครได้เงินบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปฟังในส่วนของรายละเอียดนะครับ อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Khao_Thai Report ด้วยนะครับ ครับ หลังจากที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เข้าสู่ปีที่2นะครับ จะมีการลงทะเบียนใหม่อีกครั้งนะครับ โดยกระทรวงการคลังนะครับ แจ้งจะมีการเปิดให้ประชาชนคนไทยนะครับ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 นะครับ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นะครับ โดยณช่วงเวลานี้กำลังจะครบ 2 ปี หลังจากรอบล่าสุดที่เปิดลงทะเบียนเมื่อปลายปี 2565 นะครับ ก็คือช่วงในวันที่ 5 กันยายนนะครับ ถึงวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เพื่อเป็นการทบทวนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใหม่นั่นเองนะครับ ล่าสุดนะครับ นายจุรพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ที่ผ่านมา ภายหลังคณะกรรมการนะครับ ประชารัฐนะครับ สวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจรากฐานนะครับ และสังคมว่าที่ประชุมได้รับทราบและได้หารือการเปิดลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ซึ่งเริ่มก่อนสิ้นเดือนมีนาคม 2568 นี้นะครับ โดยมีข้อมูลนะครับ กลไกการดำเนินโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 นะครับลำดับขั้นตอนนะครับ ได้มีการตรวจสอบนะครับ ดังนี้เลยนะครับ ก็คือเปิดรับลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 นะครับ และก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติข้อมูลของผู้ลงทะเบียน และสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนนะครับ ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับ และใครจะต้องลงทะเบียนบ้างนะครับ ก็เช็คเลยนะครับ ก็คือจะมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มเดิม ก็คือคนเคยมีบัตรแล้วนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ บัตรคนจนในปัจจุบันนะครับจำนวน 14.5 ล้านคนนะครับ จะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ กระทรวงการคลังนะครับนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติเลย ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งครับก็จะเป็นกลุ่มลงทะเบียนใหม่นะครับคนยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทั่วไทยมีอยู่ราวประมาณ10ล้านคนนะครับก็คือกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน ซึ่งมาจากประชาชนที่ครบนะครับ อายุ18ปี ที่ได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 เมื่อ2ปีที่ผ่านมาปรากฏว่ายังมีกลุ่มนะครับที่ตกหล่นอยู่นะครับจำนวน 800,000 คนนะครับที่ยังไม่มายืนยันตัวโดยในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 นะครับยืนยันตัวรับสิทธินั้นนะครับจะเริ่มได้ก่อนสิ้นเดือนมีนาคม 2568 โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับศึกษา การลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐหรือซูเปอร์แอปนะครับและขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนั่นเองนะครับ โดยคุณสมบัตินะครับมาทบทวนอีกทีนึงนะครับ คนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 นะครับก็คือจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป นะครับมีรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี หรือภายในครอบครัวนะครับมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุคนพิการนะครับ ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากนะครับพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆนะครับ ต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะครับต่อคนหรือในระดับครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันครับ ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือที่ดินนะครับเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ไม่มีบัตรเครดิตนะครับไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไปไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไป นะครับ ไม่เป็นภิกษุนะครับสามเณรผู้ต้องขังนะครับผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนนะครับผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสวนะครับกรณีที่ไม่มีครอบครัวนะครับห้องชุดต้องไม่เกิน35ตารางเมตรนะครับและที่ดิน ที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน1ไร่นะครับและใช้ในการเกษตรไม่เกิน10ไร่มีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์โฮม ตึกแถวไม่เกิน25ตารางวาและ รวมกันหมดแล้วนะครับพื้นที่การเกษตรไม่เกิน10ไร่นะครับส่วนคนที่มีบัตรคนจน 2568 นะครับรัฐจะจ่ายให้ 1,545 บาทนะครับ ก็คือได้ในส่วนไหนบ้างนะครับก็คือจะมีส่วนของวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ300 บาทนะครับต่อคนต่อเดือนนะครับก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อคนต่อเดือนครับ วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับ80 บาทต่อคนต่อ3เดือนนะครับ มาตรการบรรเทาภาระนะครับค่าน้ำประปา100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ และก็มาตรการ บรรเทาภาระนะครับค่าไฟฟ้า315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนั่นเองครับจะรวมกันเป็น 1,545 บาทครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับในส่วนของบัตรคนจนนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรอัปเดตนะครับทาง Khao_Thai Report จะรีบนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องชาว Khao_Thai Report ทุกคนได้รับฟังและรับทราบกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับขอ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับ Khao_Thai Report นะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับที่จะเอามาอัปเดตให้กับ ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ทันทุกประเด็นร้อน ไม่พลาดทุกประเด็นดัง กับ Khao_Thai Report